อ๋อม สกาวใจงวดนี้จุกๆ ถูกเลขท้าย 2 ตัวร้อยกว่าใบ กรี๊ดดังมาก งวดนี้เจ้าพ่อจอมทัพจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับคุณแม่อีกแล้ว เพราะแค่ตรวจจากในเว็บกองสลาก นักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจ ก็ถูกเลขท้าย 2 ตัวไปแล้ว 82 ใบ เป็นเงิน 164,000 บาท แล้วยังมีลอตเตอรี่ในมือที่ยังไม่ได้ตรวจอีกปึกใหญ่ ซึ่งแม่อ๋อมบอกว่าที่มีในมือทั้งหมดนี้คือ 07 เท่านั้น เท่ากับว่าเลขท้าย 2 ตัวถูกแน่ๆร้อยกว่าใบ แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่อีก อะไรจะแม่นขนาดนั้นล่ะเจ้าพ่อจอมทัพ งานนี้แม่อ๋อมเขาก็เลยโพสต์คลิปให้ชมกัน และเขียนแคปชั่นว่า เย่เย่เจ้าพ่อจอมทัพ งวดนี้ไม่กรุบนะคะคุณผู้ชม มาดูมาดู หลังจากนี้แม่อ๋อมคงต้องจัดผ้าสามสี น้ำแดงขวดใหญ่ๆ พร้อมกับของเล่นชิ้นโตๆ ให้กับเจ้าพ่อจอมทัพแล้ว ช่วงนี้ให้เลขแม่นตลอดเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด